ทีนี้ไปดูทางฝั่งของพรรคเพื่อไทยบ้าง เมื่อวานนี้ก็มีการโพสต์ในเพจของพรรคเพื่อไทยนะคะ ขึ้นเป็นข้อความใหญ่เลย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงพรรคเพื่อไทยชัดเจนตลอดมา บอกในรายละเอียดว่าการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ บุคคลที่สมควรจะได้รับการแต่งตั้งเป็นนายก สิบเก้า กรกฎาคมพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายประชาธิปไตยยืนยัน ความเห็นร่วมกันว่าการเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกนั้น ไม่ได้เป็นการเสนอยติซ้ำ แม้ที่ประชุมรัฐสภาจะลงมติว่าเป็นยติซ้ำ สามร้อยเก้าสิบห้า เสียงต่อ สามร้อยสิบเจ็ด เสียงก็ตาม เพื่อไทยยืนยันว่าไม่ได้เป็นมติซ้ำนะคะ ทีนี้ในเพจอีกเพจหนึ่งของคุณหมอชลน่าน เอฟ ซี ไม่มีดราม่าก็มีการเผยแพร่คลิปการให้สัมภาษณ์ของคุณหมอชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่มีการให้สัมภาษณ์สำนักข่าวหนึ่งด้วยนะคะ คือคือตรงนี้ต้องย้ำตรงนี้ด้วยว่าคุณหมอเนี่ยพยายามจะบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยเราให้เกียรติพรรคก้าวไกลนะ เพื่อไทยยังไม่ได้ขึ้นเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลในเวลานี้นะ ต้องรอให้พรรคก้าวไกลเขาเป็นฝ่ายแถลงตามที่คุณพิธาเนี่ยประกาศไว้ก่อน แล้วหลังจากนี้จะต้องมีการหารือกันด้วย ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยค่ะ ลองดูช่วงนี้หน่อยค่ะ
เป็นเช่นนั้นนะครับที่ตกไป ด้วยเสียงข้างมากนะครับ ของสมาชิกรัฐสภาว่าเป็นญัตติที่ตกไปแล้วโหวตไม่ได้ แต่ว่าขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งการแถลงการของพรรคก้าวไกลเองก็ยังไม่ปรากฏขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปด่วนสรุปว่าพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลยังไม่ได้ครับ ใช่ครับเราเราต้องให้เกียรติพรรคก้าวไกลครับว่าเราเองเนี่ยเราก็ได้ปรึกษาหารือกันเป็นเช่นนั้นนะครับ ยังเลยครับยังเลยครับ คงวันนี้เราก็ถือว่าวันนี้เป็นวันต้องดูข้อเท็จจริงที่ปรากฏขึ้นวันนี้ก่อนแล้วก็ ต้องดูถ้อยแถลงของก้าวไกลก่อนซึ่งหลังจากนี้เราคงต้องมีการพูดคุยกันระหว่างก้าวไกลกับ
นะคะแม้วาระเสนอชื่อคุณพิธาจะตีตกไป แต่ว่าในเมื่อคุณพิธายังไม่ได้ออกมาแถลงตามที่เคยประกาศไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยจะด่วนสรุปว่าพรรคเพื่อไทยจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้ยังไม่ได้นะ
ครับเช่นเดียวกับคุณชูศักดิ์สิรินินนะครับซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคแล้วก็เป็นฝ่ายกฎหมายของเพื่อไทยก็บอกเหมือนกันว่าหลังจากนี้เนี่ยคงเป็นงานหนักของพรรคเพื่อไทยที่จะต้องไปพูดคุยหารือกันภายในพรรครวมถึงแปดพรรคร่วมที่ sign เอ็ม โอ ยู ด้วยกันมาแต่ตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ว่าแนวทางพรรคเพื่อไทยจะไปในทิศทางไหนเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเองก็มีแคนดิเดตถึงสามคนหลังจากนี้สามคนนี้หมายความว่าจะเสนอชื่อได้แค่รอบเดียวเท่านั้นแต่ยืนยันนะครับว่าเพื่อไทยไม่มีแนวคิดจะผลักพรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านและก็ยืนยันนะครับคุณชูศักดิ์บอกว่ายังจับมือกันเหนียวแน่นอาจจะต้องไปพูดคุยกับพรรคการเมืองอื่นเพิ่มเพื่อมารวบรวมเสียงให้ใกล้เคียงสามเจ็ดหกซึ่งตอนนี้เหลือแค่สามเจ็ดสี่แล้วให้ได้ก่อนก็เป็นได้
ค่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ชูศักดิ์สิรินิลก็ยอมรับว่าโอ้โหเป็นงานหนักเหมือนกันของพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นเราคุยกับคนของพรรคเพื่อไทยเลยว่าตอนนี้สถานการณ์ในพรรคเพื่อไทยเองประเมินกันว่ายังไงนะคะพูดคุยกันกับคุณสุทินคลังแสงรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตอนนี้คุณสุทินอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ค่ะคุณสุทินคะตอนนี้ต้องต้องเอ่อบอกตามตรงว่าหลายฝ่ายก็จับตาดูไปที่การตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยค่อนข้างเยอะนะคะคำถามแรกเลยค่ะหนักใจไหมคะสถานการณ์บีบรัดตอนนี้
ก็ก็หนักใจนะครับหนักใจแต่ว่าหนักใจยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องเดินให้มันผ่านจุดนี้ให้ได้ก็คืออ่าต้องให้มีรัฐบาลให้ประชาชน แล้วก็ให้ได้แก้ไขปัญหาประเทศ
ครับ อืม
นะเราก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาการเมืองบ้านเราก็ต้องหนัก นะ
ครับแล้วถ้าสมมุติว่าภายในสัปดาห์นี้หรือสุดสัปดาห์นี้ก้าวไกลเขาแถลงอย่างเป็นทางการมอบอำนาจในการจัดตั้งรัฐบาลในการเป็นแกนนำให้กับเพื่อไทยรับไม้ต่ออ่ะเพื่อไทยบริหารจัดการต่อเลยคิดว่าเพื่อไทยจะได้ข้อสรุปว่าจะส่งใครเป็นแคนดิเดตภายในสัปดาห์หน้าเร็วที่สุดเมื่อไหร่ครับ
ก็ต้องให้จบก่อนก็ต้องให้จบก่อนวันโหวต นะโหวตฟังว่าโหวตยี่สิบเจ็ด
ครับ
ผมคิดว่าจากวันนี้เป็นต้นไป นะถึงวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ฮะ
นะอย่างน้อยที่สุดยี่สิบหกทุกอย่างก็ต้องมีคำตอบ ซึ่งตอนนี้ไอ้เรื่องว่าจะส่งใครเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นมันเป็น หน้าที่ของพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยไม่ไม่ได้ลำบากใจเรื่องการคัดผู้ผู้ผู้เสนอแคนดิเดตของเราไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับ
แล้วมีการประเมิน
อันนี้เราเราทำได้ทันที
ค่ะแล้วแล้วมีการประเมินในเบื้องต้นไหมคะเพราะว่ามติที่ออกมาถือว่าเป็นบรรทัดฐานใหม่เหมือนกันนะคะหนึ่งแคนดิเดตเนี่ยมีสิทธิ์เสนอแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเพื่อไทยมีการประเมินไว้ไหมว่าใครจะเสนอเป็นชื่อแรกชื่อที่สองชื่อที่สามอะค่ะ
อืม
ก็เข้าใจว่ามติของสภาเมื่อวานมันก็เป็นมาตรฐานใหม่
ค่ะ
ทีนี้จะเป็นใครสำหรับเพื่อไทย ก็มองได้อยู่สามคนแต่เมื่อวานนี้เนี่ย คุณแพทองธารก็ก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อแล้วนี่ว่า นาทีนี้เวลานี้ปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นคุณเศรษฐาเหมาะที่สุด
ครับ
อืมเมื่อวันก่อน
แล้วแคนดิเดตอีกสองท่านแคนดิเดตอีกสองท่านก็จะเป็นคณะทำงานอย่างใกล้ชิด กับคุณเศรษฐาครับ
อืม
ค่ะ แต่ตอนที่คุณอุ๊งอิ๊งพูดตอนนั้นมติยังไม่ออกมาไงคะคุณสุทินตอนนี้ก็เลยอยากรู้ว่าพอมีมติ
เออ
ของที่ประชุมเมื่อวานออกมาแล้วบรรทัดฐานมันมันเป็นแบบนี้จะเปลี่ยนหรือเปล่าอะค่ะ
พรรคพรรคพรรคก็คงจะ ไปคุยกันเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะค่ะ
อืม
นะเป็นของคุยทางการแต่ว่าโดยความคิดเบื้องต้นสำหรับแกนนำคนสำคัญเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ก็ส่วนใหญ่เห็นว่าคุณเศรษฐา นะแต่ว่ารออีกสักนิดนึงก็จะคุยกันครับประชุม
ครับ
ค่ะ
มีมติ
ฮะ
ทางการ
ครับแล้วเราคิดว่าถ้าสุดท้าย เมื่อเพื่อไทยก้าวขึ้นมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแต่ยังแพ็กกันอยู่แปดพรรคร่วมที่เซ็น เอ็ม โอ ยู กันมาคิดว่าเพื่อไทยจะมีการแก้ เอ็ม โอ ยู เพื่อให้มีความยืดหยุ่นหรือสามารถดึงใครเข้ามาเพิ่มในคู่ของเราได้ไหมครับ
เราก็อันดับแรกจริงๆเราก็คงยังยึดมั่นขับเคลื่อนในนามของแปดพรรคอยู่
ครับ
ยังเป็นยุทธศาสตร์ร่วมกันอยู่นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าเราจะต้องมีพรรคใหม่เข้ามาไหม ผมว่าถ้ามันไม่จำเป็น ถ้าทุกอย่างไม่มีปัญหาอุปสรรคไม่มีเงื่อนไข อะไรที่มันเป็นข้อจำกัดมากๆถ้าเรายังเดินได้อยู่เราก็ไม่จำเป็นต้องเอาพรรคอื่นเข้ามา แต่ว่าถ้าหากว่ามันจำเป็นนะครับผมคิดว่าก็คงจะเริ่ม
อืม
มองมองแล้วก็เริ่มศึกษาว่าควรจะเป็นใครพรรคไหน ทีนี้ก็คงเริ่มคิดเริ่มขยับครับ
อืม ค่ะ เพราะว่าถ้าถ้าคุณสุทินบอกว่าถ้ายังเป็นแปดพรรคเหมือนเดิม แล้วยังเดินได้อยู่คำว่ายังเดินได้อยู่นั่นแปลว่าไปอาศัยเสียงก็คือแค่สวแล้วใช่ไหมคะ หลังจากนี้จะต้องมีการไปเดินหน้าพูดคุยกับสวเพื่อให้ได้เสียงมาเพิ่มเติมไหมคะก่อนวันโหวตรอบหน้าเนี่ย
ครับครับ ตรงตรงนั้นแหละสำคัญที่สุดคือเอ่อเสียงชี้ขาดเราก็คงต้องคุยกับทางสว นะครับคุยกับทางสว
อืม
ถ้าภาษาทั่วไปคือหาเสียงก็หาเสียงกับสวนั่นแหละ
อ๋ออ๋อจะไปหาเสียงสวมาเพิ่มใช่ไหมคะเอ่อแล้วเห็นคุณหมอชลน่านบอกว่าจะต้องมีการคุยกันก่อนด้วยระหว่างสองพรรคหลักก็คือก้าวไกลกับเพื่อไทยทีนี้ค่ะไทม์ไลน์ของการประชุมเนี่ยสองพรรคจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่หรือว่าต้องรอให้ก้าวไกลเขาแถลงก่อนแล้วค่อยค่อยนัดอีกทีคะ
อันนี้อันนี้ยังไม่ทราบว่าจะประชุมกันเมื่อไหร่ เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในชุดประชุมนะแต่ว่าแต่ว่าที่แน่ๆก็คงต้องรีบผมว่าวันนี้พรุ่งนี้ก็คงคุยกันแล้วครับ
อืม ค่ะงั้นแปลว่าพอจะเดาทางถูกไหมคะว่าพรรคก้าวไกลเขาจะแถลงออกมาเป็นในทิศทางไหนคะ
ครับ
มันคงเดายากอยู่แต่ว่า
อืม
อืม
ก็ถ้าวิเคราะห์ท่าทีก่อนหน้านี้เนี่ย เราก็คิดว่า ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะว่าก้าวไกลก็บอกว่าถ้าได้พยายามถึงที่สุดแล้ว นะพยายามถึงที่สุดแล้วเนี่ยเดินถึงที่สุดแล้วถ้าไปไม่ไหวก็คงจะต้องมอบหมายให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ
ครับ
ซึ่งถ้าดูมติสภาเมื่อวานนี้เนี่ย ก็ดูเหมือนว่าคุณพิธาก็จะไปไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าก้าวไกลมีแคนดิเดตอีกคนหนึ่งนี่ก็จะไปอีกอย่างแต่พอดีก้าวไกลก็หมดแคนดิเดตเพราะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นก็เชื่อว่า เราก็เชื่อว่าก้าวไกลก็คง ไปแนวนี้คงไม่เป็นอื่นแต่ว่าอย่างไรเสียเนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติรอฟังทางก้าวไกลเขาพูด
ครับ อย่างเป็นทางการครับ
ทางเป็นทางการครับ
ที่ ครับทีนี้ไหนๆก็พูดถึงแคนดิเดตแล้วครับคุณสุทินณตอนนี้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยเหลือแค่แปดท่านถ้าเอาฝากฝั่ง เอ็ม โอ ยู แปดพรรคนะก็จะเหลือแค่สามท่านเพื่อไทยล้วนๆถ้ากรณีที่เสนอทุกสัปดาห์ก็จะเหลืออีกสามสัปดาห์หรือโอกาสอีกสามครั้งเท่านั้นถ้าสุดท้ายมันยังคงติดเงื่อนไขเหมือนเดิมก็เพราะว่าในแปดพรรคร่วมนี้นะครับมีก้าวไกลอยู่แล้วสวยังไงก็ไม่โหวตให้ ถ้าถึงตอนนั้นจริงๆเพื่อไทยจะตัดสินใจทำยังไงครับ
ผมว่าถ้าถึงจุดนั้นจริงเราก็เดินมาถึงทางสามแพร่ง
อืม
ก็มาสู่ทางสามแพร่ง
สามแพร่ง
แพร่งแรกก็คือ เราเลือกกอดคอกัน เป็นฝ่ายค้าน
อืม
อื
แล้วก็ยก
ม
ให้ทางโน้นเขาเป็นรัฐบาลรัฐบาล
ครับครับ
ซึ่งนี้ก็ต้องยอมรับว่า เราได้
อืม
ทุบความหวังของประชาชนไป
เตรียมเลือกตั้งใหม่เลยอืมอย่างนั้น
อ่า
อืม
ครับ
นี่แพร่งแพร่งแรก
ค่ะ
<chuckles> ครับ
แพร่งแรกก็คือ
ค่ะ
อืม
ยอมเป็นฝ่ายค้านน่ะ
กอดคอกันเป็นฝ่ายค้านอา
ครับ อืม
แพร่งที่สองก็คือ เราก็ แปดพรรคเหมือนเดิม
ครับ
นะแต่ว่าอาจจะยอมต้องเจรจากับฝ่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นสว
ค่ะ
อืม
หรือพรรคอื่นทางซีกโน้น
อืม
ว่าจะลดเงื่อนไขลงได้ไหม
ครับ
อา
ในขณะเดียวกันเราก็คุยกับทางเราคือก้าวไกล
อืม
ที่เขาตั้งตั้งแง่กันนะ
อืม
ค่ะ
ตั้งคู่กรณีกันนะเราก็
อืม
อา
คุยกับทางซีกโน้นทางสวก็ดีพรรคร่วม
อืม
ค่ะ
ก็ดีแล้วก็มาคุยกับก้าวไกลว่าจะลดลงบ้างได้ไหมบางเงื่อนไขที่เขาตั้งมาเช่นหนึ่งหนึ่งสองนี่แหละ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ลดเพดาน
ผมว่านี่แพร่งที่สองแพร่ง
ครับ
อืม
ที่สองถ้าสมมติปรับลดหากันได้ เราก็เดินได้ในทางนี้
ฮะ
อืม
เราก็เป็นรัฐบาลของฝ่ายประชาธิปไตยเต็มสมบูรณ์แบบไป
ครับ
แพร่งที่สาม
แปลว่า อืม
ถ้าแพร่งหนึ่งแพร่งสองไม่เอาแล้วนี่แพร่งที่สามทีนี้
ค่ะ
ก็คือ จำเป็นต้องจัดตั้งรัฐบาลของฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย เมื่อเบอร์หนึ่งไม่ได้
อืม
ก็ต้องเป็นเบอร์สอง
อืม
แต่เบอร์สองติดข้อจำกัด เราก็จะเลือกไหมล่ะเลือกว่าต้องยอมเสียเพื่อนไปอีกหนึ่งในแปดเนี่ย
อืม
อาจจะยอมเสีย
ก็คือฉีก เอ็มโอ
แล้วเพื่อจะ
ยู
เพื่อฉีก เอ็ม โอ ยู
อืมแพร่งที่สามก็ฉีก
แต่ว่าอย่างไรเสียก็อาจจะเหลือ
เอ็มโอยูครับ
จากแปดก็เหลือสักเจ็ด
อืม อืม
จากแปดก็เหลือเจ็ดแล้วก็บวกอีกทางฝ่ายโน้น
อืม
อืมครับ
ค่ะ
แต่ว่าแพร่งนี้เนี่ยแพร่งนี้อย่างไรเสียเราต้องเป็นแกนนำและ
ฮะ ครับ
อืม
เป็นนายกเอง
ฮะ
ค่ะ
เนี่ยเพราะฉะนั้น
อ๋อ
แต่อันนี้คือแพร่งที่สามเลย
พอถึงจุดหนึ่งเนี่ย
ครับ
อืม
ถึงจุดหนึ่งก็ต้องเลือกเอาระหว่างสามทางนี้
ค่ะ
ครับ
แต่แปลว่าณวันนี้คือ priority ของเพื่อไทยก็คือยังยืนยันว่าคือจับมือกันไปก่อนจับมือกับทางก้าวไกลไปก่อนถูกไหมคะ
ครับครับครับวันนี้ยังยึดยังยึดมั่นใน เอ็ม โอ ยู แปดพรรคอยู่
ค่ะค่ะทีนี้อ่าเมื่อกี้นี้เรื่องของการแพร่งที่สองว่าจะเอาเสียงมาเติมใช่ไหมคะว่าเออก้าวไกลจะลดเพดานอะไรลงมาได้ไหมทีนี้ขอสลับไปดูฝากฝั่งของสวหน่อยนะคะว่าเอ่อถ้าเป็นแพร่งที่สองจะไปขอเสียงสวมาเติมเนี่ยค่ะจะใช้เงื่อนไขอะไรให้สวเขาโหวตให้คะคุณสุทินคะ
ครับ อืม
ก็คือเขาตั้งแง่ว่าต้องไม่มีก้าวไกลใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
สวเขาตั้งเราก็ขอเขาว่ามีก้าวไกลนี่แหละแต่รังเกียจตรงไหนเราจะคุยกับก้าวไกลให้
อืม
อืม
เช่นเขาบอกว่า ก้าวไกลนี่
ให้ไปลดเพดาน
ต้องลดหนึ่งหนึ่งสอง
ลงมาเนี่ยเหรออืม
อืม
ถ้าเขาบอกว่าเอามีได้แต่ว่าคุณต้องไม่มีหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
เราก็ต้องกลับมาคุยกับก้าวไกลว่ารับได้ไหม เขาจะช่วยพวกเราอ่ะ
ครับ
เราได้เป็นรัฐบาลแต่ว่าเราต้องลดข้อนี้
ฮะ
อันนี้ก็ต้องกลับมาคุยกับก้าวไกล นะก็ปรับสองทางสองฝ่ายให้เข้ากัน
ครับ ครับแต่ว่าหนึ่งหนึ่งสอง
นี่นี่แพร่งที่สองนะ
ครับแต่หนึ่งหนึ่งสองมันก็มีแต่ก้าวไกลมาตั้งแต่ต้นต่อให้เสนอไปยังไงมันก็ไม่ผ่านอยู่แล้วไม่ใช่หรอครับคุณสุทินมันก็ไม่ผ่านตั้งแต่วาระรับหลักการแล้ว
แม้จะเข้าใจอย่างนั้นได้
อืม
แม้ว่าก้าวไกลจะอธิบายอย่างนี้ในสภา
ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่าในเรื่องความคิดและทัศนคติ
จุดยืน
ที่จุดยืนที่ทุกคนก็ยัง
อืม
ยังรับกันไม่ได้
ครับ
อาจจะต้องเคลียร์เรื่องทัศนคติและจุดยืนกัน
อืม
ค่ะ เอ่อ
นั่นแหละ
ค่ะ คุณสุทินคะ ก่อนที่จะถึงวันวันโหวตในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะคะ ในช่วง หกเจ็ด วันนี้จะได้เห็นความเคลื่อนไหวจากทางฝั่งเพื่อไทยอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
อ๋อก็ ก็เคลื่อนไหวก็คือกันเราก็ทำงาน อ่าอย่างที่ว่านี่แหละอันดับแรกที่สุดก็คือเคลื่อนไหวที่จะประสานงานกับฝ่ายต่างๆ
อืม
ทั้งสวทั้งพรรคทุกพรรค โดยเฉพาะกับแปดพรรคร่วม เราก็จะต้อง คุยกันแล้วก็ หาข้อสรุปให้ได้
ครับ
นะครับอันนี้อันนี้คือความเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้นแน่นอน
ค่ะ
ต้องทำงานหนักเรื่องนี้ครับ
อืม ตอนนี้มีการพูดคุยกันเยอะมากนะคะ บทวิเคราะห์หรือกระแสข่าวอะไรต่างๆ เรื่องของการข้ามขั้ว อ่ะ คุณสุทินมองเรื่องนี้หรือว่าอยากจะชี้แจงหรืออธิบายตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ผมว่าข้ามขั้วคงไม่มีโดยเฉพาะเพื่อไทยจะข้ามไปขั้วโน้นไม่มีถ้ามีจริงๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกถ้าจะเลือกแท่งที่สามนะ
อืม อืม
ก็คือเรายืนอยู่ที่เดิมนี่แหละแต่ว่าอาจจะกวักมือเรียกทางโน้นมาหาเรา
ให้เขามาเองให้เขาขอมาเอง
ให้เขามาเองเขามา
เราไม่ข้ามไปแต่
อ๋อ
หาเรา
ให้เขาข้ามมา
ครับอ๋อครับ
ใช่เขาต้องข้ามมาหาเราไม่ใช่เราข้ามไปหาเขา
มัน มัน มันต่างกันใช่ไหมคะ
อ๋อ
คุณสุทินคะ
<laughs> เราไม่ได้เรียกร้องเขาอ๋อ
ก็ต่างกันฮะต่างกันมาก
ครับ
ต่างกันสิเพราะว่าหนึ่งมันท่าทีและจุดยืนมันก็จะเปลี่ยนไป
อืม
ถ้าเรายืนอยู่ที่เดิมก็หมายถึงยืนทั้ง
เขา ครับ
นโยบายยืนทั้ง
อืม
แนวทางยืนทั้งเอ่ออะไรทุกอย่าง
ครับเขาต้องเป็นฝ่ายลดเพดานมาหาเราใช่ไหมหมายถึง
แต่ว่าถ้าเขาข้าม เขาต้องลดเพดานมาหาเราแต่ถ้าเราข้ามไปนู่นก็แสดงว่าเราเองจะต้องลดของเราไปหาเขา
อ๋ อ
อ
อืมโดยเฉพาะเรื่องนืโยบาย
ม ค่ะ
ใช่ แม้กระทั่ง
อืม
ถ้า
คนที่ชอบที่ชอบพูดกันมากว่า
อืม
นายก ตำแหน่งนายกจะยกให้ คนอื่นไหมซีกโน้นไหม
อืม อืม
ถ้าเราข้ามไปหาเขาก็อาจจะรวมทั้งนายกต้องให้เขาด้วย
อืม
อืม
แต่ถ้าเรายืนอยู่ที่นี่นายกต้องของเรา
ครับ
ค่ะ
แกนนำ
ฮะ
ค่ะ
ต้องเรานโยบายต้องเรา
ฮะ งั้นแสดงว่าแสดงว่าถ้านายกต้องเป็นของเราต้องต้องก่อนสามครั้งนะหลังจากนี้ที่บอกว่าเหลือโอกาสสามครั้งของ
ถูกไหมครับมีต่างกัน
ไม่ได้แล้วนะ
เพื่อไทย <laughs> เพราะฉะนั้นมันจะต้องไม่โหวตทะลุครั้งที่ห้านะนี่สมมติว่านับไปสองครั้งแล้วต้องไม่ทะลุครั้งที่ห้าถูกไหมครับ
อ่า ไม่ครับ เรา เป้าเป้าหมายของเพื่อไทยคิดว่าเราจะพยายามที่สุดทำให้จบในรอบแรก
รอบแรกก็คือ
รอบแรกก็คือวีคหน้าเหรอคะ
อาทิตย์หน้าแล้วนะครับ
รอบแรกคนแรกของเรานะไม่มีเราไม่อยากมีรอบสองคนที่สองคนที่สามไม่มี
อื
โอ้โห งั้นแปลว่าเจ็ดวันนี้คงจะได้เห็นความเคลื่อนไหวน่าจะเยอะเลยนะ
โห ฮะ ต้องมีอะไรเกิดขึ้นเยอะมากๆถ้ายังไงเกิด
ครับครับ
มีความเคลื่อนไหวใครแถลงอะไรเราอาจจะขออนุญาตต่อสายไปใหม่นะคุณวรการจะถามอะไรอีก
คุณคุณสุทินคะสามแพร่งที่ว่าเนี่ยค่ะมีสามแพร่งให้น้ำหนักแพร่งไหนเยอะสุดคะคุณสุทินคะ
โอ้ย
วันนี้ยังยังไม่บอกว่าแป้งไหนลองดูสถานการณ์ไปอีกนิดหนึ่ง
ครับ
วันนี้ต้องประมวลประมวลข้อมูลไปอีกนิดหนึ่งก่อนครับ
ตอนนี้ตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยมันอยู่แพร่งสองมากสุดนะแต่แพร่งหนึ่งกับแพร่งสามนี่ก็น่าสนใจมากเหมือนกัน
จะตอบได้
เออกอดคอกันเป็นฝ่ายค้านแต่เดี๋ยวนะเอาสัก
เออ ฮะ หวังว่าจะไม่เพิ่มแพร่งที่สี่ขึ้นมาอีกนะ
ก็ทางมันมีสามแพร่งมันมีสี่แพร่ง
ผมว่า เราเราก็ เราก็ฟังสังคมฟัง
ได้ไหม
ครับ
สังคมไปอีกหน่อยแต่ว่าไอ้แพร่งที่ว่านี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะ
ฮะ
อ๋อเนี่ยทุก
อ๋อครับฮะ
เป็นความส่วนตัว
คนต้องออกออกตัวก่อนเลย
แต่ไม่ต้องห่วงฮะสัมภาษณ์รายการเราเสร็จเดี๋ยวเป็นข่าวใหญ่ละ
ว่า เป็นความเห็นส่วนตัว
ครับ
คุณสุทินขาเวลาประเมิน
ครับ
ครับครับ
เนี่ยว่าจะมีแพร่งไหนออกมาเนี่ยค่ะเราจะดูสถานการณ์ของผู้ชุมนุมหรือว่าเสียงที่ออกมาจากนอกสภาเนี่ยเข้ามาประเมินใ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 นสมการของเราด้วยไหมคะในแต่ละครั้งเนี่ยค่ะ
อืม
ประเมินทั้งหมดเลยครับผู้ชุมนุมก็ส่วนหนึ่ง
อืม
อืม
ค่ะ
ประชาชนที่เขาไม่ได้มาชุมนุมก็ก็ต้องฟัง
อืม
ค่ะ
ครับ
นะแล้วสมาชิกทุกพรรครวมทั้งสวก็ต้องฟังต้องประเมินหมด
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
เมื่อวานนี้ในส่วนของคุณพิธาที่ต้องออกจากสภาไปนะคะมีมติของศาลออกมาในส่วนของพรรคเพื่อไทยมีการให้กำลังใจคุณพิธาแล้วก็พรรคก้าวไกลยังไงบ้างคะ
เราก็ได้แสดง ให้กำลังใจกันนั่นแหละเพราะว่า เรา คิดว่าเรื่องอย่างนี้ไม่น่าเกิด แล้วก็เห็นใจเขา มันก็ทำอะไรได้ไม่มากเกินกว่า แสดง ภาษากายภาษาใจให้กัน
อืม
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็หลายคนก็ก็ชื่นชมว่าเมื่อวานนี้เพื่อไทยก็ทำเต็มที่แล้ว
อ่ะ คุณสุทินก็เป็นคนเสนอชื่อคุณพิธาเองเลย
เออ ครับผม
ครับครับ
ด้วยนะ
อ่ะก็ขอบคุณสำหรับเช้านี้เราจะพยายามจับตาดูทุกแพร่งของคุณสุทินและเพื่อไทยต่อไป
ครับ ครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครั
คุณสุทินค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
บ ฮะ
ค่ะ